เก้าหกสองห้าสามหกหกใช่ไหมพี่
ห่วยแก๊งกูจะไหวหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มาถึงโดน story แรกโดนใบแดงโอ้ห่วยอยากเข้าจริงไหมเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยอันนี้แก๊งกูไม่ได้คัดแบบเล่นๆแบบเป็นเดินสวนสนามนะ
ปีนปีนนี้ใช่ไหมครับพี่
เอาไงเนี่ย
สามเจ็ดห้าศูนย์ส่งชื่อหน่อยครับ
แก๊งเหมือนไม่เต็มพ่อมึงอะไอ้ควายกูจะคุมให้พวกมันเป็นได้ดูฟาร์มอะไรไป
ดูแล้ว story แรกถูกว่าเหลืออยู่ห้าคนที่เหลือโดนใบหมดตั้งแต่ story แรก
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่หรอกโลม
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ครับโลม
สิบเก้าครับเนี่ย
สิบเก้าโลมเรียนอยู่ไหมนี่
จบแล้วครับ
จบแล้วด้วย
ใช่ครับ
โลมมีเวลาเล่นถึงตอนไหน
ได้ได้ตลอดครับ
ได้ตลอดเลย
พี่โกพี่โกมีคน
ชัวร์ไหมเนี่ย
หรือเปล่าเสื้อเหลือง
ชัวร์ครับเนี่ย
อ่าเป็นแก๊งแล้วครับไปพอแล้ว
ทำไมถึงอยากเข้าแก๊งอ่ะ
เอ่ออยากช่วยเฮียครับ มีไฟมาก
มีไฟจริงไหมได้ฟาร์มไปกี่วันแล้วอันนี้ถามตรงๆเลยอ่ะ
ให้ให้ผมชี้ชี้ชี้นิ้วเลยไหมล่ะไฟติดเลยนะ
ยังไง
โหลโหลดุยดุย
เดี๋ยวค่อยดีกว่า
พี่พี่ดุยพี่
อ่ะ
เดี๋ยวผมไม่เพื่อนเข้าได้ไหมครับเพื่อนผม
ไหนแบลมาดิ
แป๊บนึงพี่มันกำลังเข้าไอ้นี่มีไฟพี่
ขอจริงๆนะขอแบบ
จริงๆครับพี่ไม่มีมันจริงจังครับมันมีไฟครับไอเนี่ย
อันนี้ขอมีไฟแบบไม่ไม่แต่ไม่ส่งหนักอยู่แล้วตังแก๊งเราอ่ะ
ได้พี่ส่งวันละร้อยครับพี่
ส่งวันเท่าไหร่ครับ
ส่งวันละพันเลย
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดไว้ครับตอนนี้อาจจะปล่อย relax ไว้ก่อนแต่เอาเอาของสวัสดิการก่อน
ก็รอบเดียวเองครับ
เออ
วันละพัน
เอาเอาง่ายๆนะเนี่ยกูฟาร์มครึ่งชั่วโมงได้สองหมื่นละไม่ถึงครึ่งชั่วโมงด้วยลองถามคนฟาร์มดู
มันมันฟาร์มวะมึงสองฟาร์มด้วยไอ้เสื้อดำ
ฟาร์มรอบเมืองครับ
แล้วผม
สรุปพร้อมพร้อมเลยใช่ไหม
พร้อมพร้อมครับเฮีย
ต่อแถวเลยแล้วให้ส่งส่งเบอร์โกเลย
เบอร์อะไรครับเฮีย
เนี่ยครับขอเบอร์โกเลยขอ
ผมฟาร์มรอบละแสนนะดิ
อ๋อมีรถโลเหรอครับ
เบอร์
ใช่ครับ
เบอร์อะไรครับ
เก้าเก้าหกสองครับ
วันนี้มีลี่ชัวร์ไม่ไม่มีหรอครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองคนตอนนี้สิบสองคนแล้วขาดอีกแปดคนแล้วเราจะไปเอาสวัสดิการเลย
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเอาเอาเหมือนเขาจะให้ให้ dagger ตอนนี้ใครเอาเว้ยใครไม่มีอาวุธมั่งหรือไม่มีหมดเลย
ผมครับ
ผม
ไม่มีครับผมไม่มีครับ
พี่พี่มามาเยอะจัดเลยพี่พี่
new player มันใช้ไม่ได้มั้งใน
เด้งแชทมาแล้วก็เขียนชื่อมาเลยครับ
หลบดิรุ่นใหญ่จะเดินพี่พี่เคลียร์หน่อยพี่
เออดูรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
เอาไปเลยไปเลย
พี่ลุงไม่ไม่เลยปะ
เอาเดี๋ยว
ไม่ไหวแล้วว่ะ
เออใจเย็นน้อง
โอ้ห้ามอีก
เดี๋ยวเบิกเบิกรถจอดรอเลยนะ
รอก่อนรอมาอีกทีนึงตอนนี้คือเรามีสิบสองคนแล้วที่พี่นับมา
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
อันนี้รวมพวกเลื้อนไม่รวมรวมนะครับ
ถ้าเก็บรถเอาเลยนะ
เอ้ยมึงอยากเด้งเปล่า เอาไง ใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นแก๊งใจเย็น
แบบนี้ถือว่าผ่านเลยพี่พวกเรา
โอเคถือว่าร่วมแรงร่วมใจใช้ได้พร้อมเปิด
จริง
ให้เบอร์โกเรียบร้อยยังสิบสองคนโกคิดมา
แล้วผมให้แล้วโกโกเมมไม่ยังครับ
ยังไม่ให้เหรอ
ผมส่งส่งส่งชื่อมาเลยครับ
เออส่งชื่อมาเลย
ยังไม่ได้ส่งชื่อส่งชื่อมาเลย
ส่งไปแล้วนะครับ
ติงโน้ตส่งไปแล้วนะ
ครับผมส่งแล้วไม่เป็นไรครับ
พี่เบอร์อะไรครับพี่
จดไปแล้วจดไปแล้ว
พี่พี่เบอร์อะไรครับ
โกบอกไป
เก้าหกสองครับห้าสามหกหกครับ
ไอพอดอีกแล้วเหรอมึงถามไปสามรอบแล้วนะ
เอ้ยถามแค่รอบเดียวเอง
เฮียดุ๋ยเฮียดุ๋ยตอมอแป๊บนึงนะเฮียดุ๋ย
ได้ได้รีบเข้ามา
แป๊บเดียวแป๊บเดียวไม่เกินห้าที
เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำทัวร์ละตอนเนี้ย
พี่พี่ผมลืมอ่ะพี่ไม่ต้องเมมก็ได้มั้งลืมอ่ะ
เออ
ไม่มันลืมจริงๆพี่มันลืม
มึงดูใหม่ดิมึงก็ให้เขาเมมใหม่ดิ
โอเคพี่เบอร์ใหม่มาพี่เบอร์ใหม่
เก้าหกสองครับห้าสามหกหกครับ
เก้าหกสองห้าสามหกหกพี่พี่
ห่วยแก๊งกูจะไหวหรือเปล่าเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่มาถึงโดน story แรกโดนใบแดงโอ้ห่วย ยี่สิบคนเนี่ย
ครับอยากอยากเข้าแก๊งด้วยครับ
พี่ตัวรอดใหม่แล้วตัวนึง
ใครเพื่อนคนไหนเนี่ย
ผมครับผมครับผมอยากเข้าแก๊งครับ
แกล้งอะไรครับ
แก๊งพี่อะครับ
แกงทำแกงกูเหรอ
อยากเข้าครับได้ไหมครับไม่ไม่เรียนครับไม่เรียน
ชัวร์ไหมเนี่ยมีตังค์เท่าไหร่แล้วฟาร์มมากี่รอบแล้ว
มีเอามีสามแสนครับ
อ่าฟาร์ม
รอบเดียว
ฟาร์ม
พี่ประเทศนี้ต้องฟาร์มด้วยเหรอพี่
อะไรนะ
ประเทศนี้ต้องฟาร์มด้วยเหรอพี่
ต้องฟาร์มต้องฟาร์ม
เอากูเล่นมากูดูขี่รถเล่นอย่างเดียวเลย
เอามึงขี่รถเล่นไม่ออกไปก่อนไหม
ไม่ไม่ผม
น่าจะออกครับคนนี้
ผมฟาร์ม
เอาดีๆมึงมึงไปฟาร์มอะไรบ้างมึงได้สามแสนอะมึงบอกเลย
ฟาร์มเหล็กครับฟาร์มเหล็ก
โอ้ย
ใช่เหรอทุกคนไม่ได้ขนาดนั้นเลยเหรองั้นกูไม่เอามึงจริงๆนะ
เอาจริงๆก็ลองไปฟาร์มดูดิ
แพ็คแพ็คละสามหมื่น
สวัสดีครับพี่ชาย
ลองไปฟาร์ม
ครับสวัสดีครับ
เอ่อวอร์โซนอยู่ไหนครับพี่ชาย
โอ้โห
อยู่ที่จุดเกิดครับจุดลงมา
ใช่ครับ
พี่สนใจเข้าแกงครับพี่
โอ้ยคุยคนนี้แม่งรุ่นใหญ่ว่ะพี่
รอพี่
ครับผม
พี่ผมเป็นคนนี้ได้พี่คนนี้ได้พี่
เอ้ยทุกคนเงียบก่อนดีเงียบก่อนไปต่อแถวเหมือนเดิมเงียบก่อน
เอา
พี่
คนนี้มา
ครับ
อยากเข้าแกงครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อใบครับ
ชื่อไบร์ทมีแก๊งหรือยังครับ
ไม่มีครับ
มีอาวุธอะไรบ้างครับ
ตอนนี้มีมีแค่เนี้ยครับเนี่ยครับ
ไหนครับ
เนี่ยครับเนี่ยเนี่ยครับ มันคืออาวุธไหมครับเนี่ย
อาวุธครับอาวุธเหมือนกันครับแต่ใช้ไม่ไม่ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่อะน้อง
ลองลองลองเช็คกับผมไหมครับเนี่ย
ฮะ
คุย
เอ้ยไม่ไม่ใช่ครับพี่ไม่ใช่ครับพี่
อะไรนะ
พี่ผม
วินแดกอะไรโชว์เดกเกอร์
เออพี่ครับผมขอโทษครับพี่
อ่า
อยากอยากเข้าจริง
อยากเข้าจริงไหมเนี่ยอายุเท่าไหร่เนี่ยอันนี้แก๊งกูไม่ได้คัดแบบเล่นๆแบบเป็นเดินสวนสนามนะ
ปีปีนี้ใช่ไหมครับพี่
ผมได้รับการสนับสนุนจากเดียกิอุสโตสนใจเข้าแกงคุณครับมีของครบหมัดระเบิดหายตัวครบ
พี่
มาเลยครับไอ้พูดเล่นครับอะไรนะ
ปีปีนี้ยี่สิบเอ็ดครับพี่
ปีนี้ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมได้เรียนอยู่ไหมเนี่ย
เรียนมหาลัยครับพี่
เรียนมหาลัยแล้วอยากเข้าจริงไหมอันนี้ขอถามสาระ
ใช่ครับพี่อยากเข้าครับ
ได้เข้ามาได้ฟาร์มอะไรไปยังครับ
อ่ามีไปลองเลี้ยงหมูเด้งมาแค่รอบเดียวครับเราก็เพิ่งเข้ามา
อ๋อเพราะแบบไม่มาเล่นคนเดียว
ใช่ครับพี่ไม่มีเพื่อนคบครับประเทศนี้
โอเคงั้นไม่มีเพื่อนครบงั้นหันมาทางแก๊งพี่โอเคไหม
โอ้โหน่าครับพี่
โอเคงั้นเลี้ยวซ้ายเลยไอโกให้ให้เบอร์คนชื่อโกเลยแล้วก็บอกเบอร์
จะได้เข้าไหม
ซ้ายพี่ดิ
อ๋อโอเคครับพี่ส่งส่งให้เบอร์คนไหนครับพี่
เบอร์เก้าหกสองครับห้าสามหกหกครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งน้องพี่นับคน
ส่งชื่อมาเลยครับ
จะจะไปขอสวัสดิการเขาแล้วอาวุธมาให้ทุกคน
ผมละเฮีย
เอ้ยมึงรอก่อนดิ
หกสามสี่
ไปรอคัดก่อน
สามเจ็ดห้าศูนย์นะครับส่งชื่อมาหน่อยครับ
ห่วยมันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยฮะเอาไงเนี่ย
สามเจ็ดห้าศูนย์ส่งชื่อหน่อยครับ
แกงเหมือนไม่เต็มพ่อมึงอะไอควายกูจะคุมให้พวกมันเป็นให้ดูดูถูกเหรอ
พี่ดุ๋ยครับ
เบอร์อะไรนะครับพี่ขออีกทีหนึง
ครับ
ผมว่าผมต้องเป็นเราหัวหน้าแก๊งว่ะพี่ไม่งั้นพี่คุมคนไม่ไหว
ห้าสามหกหกครับ
หาเองลองไปคุมให้เขาไปอยู่เฉยๆกันตอนนี้อย่าเพิ่งให้เขาไม่พี่อยากไม่อยากให้ใครคุมใครเว้ยบอกให้ทุกคนแบบตั้งแถวเหมือนเมื่อกี้ก่อนจะได้นับคนถูกๆเว้ยอันนี้คือกูมาเล่นจริงๆไงเนี่ย
ฮัลโหลโบโบตั้งแถวได้โบ
อันนี้มาไปเร็ว
ต้องส่งชื่อให้ใครอะไรนะครับ
ให้คนชื่อโกไอโก
ให้ผมครับให้ผมครับพี่
แม่งเอ้ยแกกูแรปเปอร์จัดเลยสัตว์
เบอร์เก้าหกสองห้าสามหกหกครับส่งชื่อมาเลยครับ
เออ
ยังไงครับ
เบอร์ใครครับเนี่ยหกสามสี่อ่ะ
แก๊งอะไรเนี่ยครับ
กำลังข้ามครับ
สามเจ็ดห้าศูนย์
กำลังสร้างครับตอนนี้
มองข้ามไปยัง
มองข้ามไปก่อนได้เลยครับ
เบอร์ใครครับหกสามสี่สามเจ็ดห้าศูนย์ครับส่งชื่อมาด้วยครับ
ไปรับเพื่อนกันนะพี่
ไม่กดตัว F มาผมไม่รู้นะครับเนี่ย
รุ่นใหญ่
ชื่ออะไรครับ
รีบมา
ผมส่งไปแล้วนะครับใช่ไหมเบอร์ถูกไหมเนี่ย
ดูครับดูครับใช่ใบไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่
อันนี้ตัวสายสะอาดทุกคนใช่ไหมไม่แบบว่าบึมบัมบึมบัมนะไม่เอาเรือนะ
ครับไม่เงิน
ตีแต่หลังตายรับไหมครับ
โหอันนั้นฝีมือใช่ไหมน้อง
ใช่ครับ
โอเคงั้นรับอันนี้ต่อเลยโหลอ่าเอาใหม่ดิ
ครับ
ชื่ออะไร
ชื่อเบนโตครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
สิบห้าครับ
อยู่มสอง
สามครับ
สามแล้ว
จะจะสี่แล้ว
จะสี่แล้วด้วย
ใช่ครับ
ติดเกมไหม
ก็ติดครับ
อายุจริงไหมเนี่ย
จริงครับถ้าไม่มีเรียนก็งอมแงมครับ
ปกติฟาร์มฟาร์มมาแล้วเข้ามาฟาร์มยัง
ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเองพี่
อ๋อเพิ่งได้ whitelist เข้ามา
ใช่ครับ
แล้วได้ฟาร์มมายัง
ฟาร์มแล้ว
ฟาร์มอะไรไป
ฟาร์มรอบ
ดูแล้ว story แรกบอกว่าเหลืออยู่ห้าคนที่เหลือโดนใบหมดตั้งแต่ story แรก
<laughs> ไอ้เหี้ยไม่หรอกโอเคเอ็งมีจิมีใจที่จะเล่นจริงไหมเนี่ย
มีครับ
มีของไหม
ของอะไรพี่
แบบอาวุธอะไรพวกเนี้ย
มีครับมีครับ
ไหนมีอะไรไม่เอาน่องไก่ทองนะ
กำลังจะหยิบเลยพี่
แต่แต่เล่นได้ใช่ไหมพอฟาร์มฟาร์มได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ชัวร์ไหม
แน่นอนครับมั่นใจ
ถ้าอยู่ไม่เกินสามเดือนรีโดตัวโดนรีตัวนะ
ครับผม
ชัวร์นะ
ชัวร์ครับ
โอเค ให้เบอร์โกเลยแล้วก็ไปต่อแถว
โหลยเฮียผมมาริวผมเพิ่งฟาร์มหัวปูมาเลยนี่
ไปเนี่ยไอคนเนี้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
สามเจ็ดสี่สามหนึ่งหกศูนย์พี่
ฮัลโหลเฮียครับ
ว่าไง
ส่งเบอร์มาเอ้ยส่งชื่อให้ผมได้ไหม
ผมผมมากับเพื่อนสามคนคนนะครับผมมาริวเพิ่งฟาร์มเมื่อกี้
เดี๋ยวผมให้เบอร์ครับ
ไหนสามคนมีใครบ้างให้ต่อแถวจากเองเลย ตอนนี้ใกล้ครบละ
เก้าหกสอง
ใกล้ครบแล้วไอ้เฮียความฝันเราจะเป็นจริงแล้วไอสัตว์ไอ้เฮียเร็ว อันนี้ผมขอจริงๆนะ ไหนเพื่อนไปเอาเพื่อนมาดิ
ส่งแล้วพี่
เขาจะเข้ากี่คน
เฮียผมผม
อ่าสองคนแล้วอีกคนอ่ะ
รอแป๊บหนึ่งกำลังมา
ตอนนี้ได้สิบสี่สิบสี่คนแล้วปะไปต่อแถวเลย
สิบสองพี่สิบสองพี่
สิบอะไรนะ
เฮียเบอร์อะไรอ่ะเบอร์อะไรอ่ะ
สามสี่ห้า
เอาจริงๆรายชื่อมีแค่สิบสองพี่
เฮียเบอร์อะไรล่ะ
มึงดูชื่อกูยังนะเฟกน่ะชื่อเฟก
นับแล้วครับ ดูแล้วครับ
สิบสองเองเหรอวะ
ไม่ไม่พี่พี่รับมาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจดชื่อถ้าครบยี่สิบผมแล้วก็ค่อยเรียกชื่ออะพี่
ฮัลโหลเฮียเบอร์อะไรครับผมจะส่งชื่อ
เออจดให้ยี่สิบอ่ะแล้วก็จานี้เนี่ยกูจะไปขึ้นแก๊งวันนี้เนี่ย
ผมมาแล้วครับ
ไป
พี่
ไหน
นี่ครับ
เออต่อแถวเลยเองเองเองเข้าเลยเองไม่ต่อแถวเลยพอส
ได้ครับพี่
เร็วเขาจะนับสล็อตแล้วเนี่ย
แก้แก้เต็มแล้วเลยความหวังอ่ะแก้เต็ม
เออวิสาวะ
แม่งรันจัดเลยว่ะ
ไปรอถ่ายตรงนู้นไปไปรอ
ดูครับดูครับ
มาสามคนใช่ไหม
เบอร์นี้เบอร์นี้ ส่งมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครบถ้าครบแล้วเดี๋ยวค่อยเช็คชื่ออีกทีพี่
โอเค เองรอไปนับรอมาถามต่อ
ได้ครับ
อันนี้ชื่ออะไร
แต่ยังไม่ส่งเดี๋ยวผมโพสเบอร์ไว้นะในทวิตอะ
ไม่ได้ยินเลยน้องไม่ได้ยินเลย
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
โอเคได้ยินละ
ไม่ผมฟาร์มได้รอบละสามแสนผมฟาร์มกันสี่ห้าคนนะพี่
มีใครบ้างเนี่ย
เพื่อนผมแล้วก็คนนี้แล้วก็มีอีกคนหนึ่งครับ
อีกคนนึงอยู่ไหน
อีกคนนึงเดี๋ยวผมโทรหาแป๊บ
อ่ะเออโอเคไอ้เฮียวันแรกกูได้แกงไอ้สัตว์แกงชื่ออะไรดีครับ คนดูแกงชื่ออะไรดีกูยังไม่ได้ตั้งชื่อเลย
แป๊บนึงนะเฮีย
โอเคโอเค
นี่นะเบอร์ผมในทวิตนะครับเผื่อใครเขียนผิดน่าจะถูกอยู่อะเดี๋ยวนับคนก่อน
พี่ยอมไหมครับพี่
อันนี้ทั้งหมดนี่รักแรปเปอร์กันหมดนี้ใช่ไหม
โหลเฮียผมโทรหาเพื่อนผมแล้วกำลังมอ
ใช่ครับใช่ครับ
แรปเปอร์ได้ใช่ไหม
ได้ครับได้ครับชอบเลยครับชอบเลย
เวลาคิวเขาตายทำไงเวลาฆ่าเขาตายน่ะ
ซียูโบ
โอ้ไม่ใช่เราเวลาฆ่าเขาตายเราพูดกล้ากล้ากล้าอย่างนี้นะเก๋ป่ะ
ได้ครับ
เออ เออกากล้ากากล้า
ฮัลโหลฮัลโหลเพื่อนมาหน่อยเฮียเขาเรียกเนี่ย
รอรอ ไอสัตว์เอ้ยแดมโบข่วยแก๊งกูจะได้ไหมเนี่ยไอ้อ่ะเร็วๆรอรอ
ครับผม
มาแล้วนะเฮียดู
ผมมาแล้วผมอยู่ยี่สิบสี่นะเฮีย
ยี่สิบสี่ โอ ซี ใช่ไหม
จริงๆเลยครับผมไม่ได้เรียนแล้ว
ทำไมในแถวมีสิบสามคนอ่ะอีกคนนึงใครยังไม่ส่งชื่อครับพี่
ผมครับเฮียเฮีย
ไหนพี่พี่ยกมือหน่อยพี่
แป๊บนึงนะ
โอ้ยไม่ใช่ <laughs> คนในแถวนี้พี่
เนี่ยเอาเอางี้ดีกว่า คนคนไอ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 โกดูคนที่ โอเค คนที่เข้ากลางแล้วไปอยู่ตรงไหนหลังต้นไม้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมายืนตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมายืนตรงเนี้ยแล้วโกดูไว้เลยมายืนข้างล่างไว้
ได้ผมผมจะได้เช็คชื่อนะผมเช็คชื่อเราก็ได้
เออเช็คชื่อไปเลย
ได้ครับพี่
บอกครับเฮีย
มาละ
อะไรบ้าง
ตอนตอนแถวกันก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวผมจะเรียกแล้วก็ค่อย
มามามา
ออกมาพี่
ครับผม
ชื่อชื่ออะไรนะ ขอถามอีกที
ชื่อกบ
ครับ
ชื่อกบอายุยี่สิบสี่ทำงานอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ไม่กบผมอายุสิบแปดเองเนี่ย
อ๋อสิบแปด
ไม่ได้เรียนแล้ว
ไม่ได้เรียนแล้ว
ยืดอกครับพี่
แต่เข้าเล่นประเทศนี้มานานยัง
ก็ผมเล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วครับ
เล่นกี่ชั่วโมงเนี่ยวันหนึ่งวันเนี้ยที่เปิดอ่ะ
วันวันวันนี้ผมตื่นมาตั้งแต่เก้าโมงเช้าผมยังไม่ได้พักเลยเนี่ยเมื่อคืนผมก็เมื่อคืนผมฟังตีห้า
โอเค
แก๊งเรือนอา
เรือนที่อ๋อเรือนที่อะไรครับ ไม่เรือนครับ โอเค อยากเล่นจริงๆใช่ไหมแบบว่า
อยากเล่นจริงๆเลยครับ ไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ไม่ได้ไปไหนอยากหาเพื่อนด้วยถูกไหม
เพราะเพื่อนผมมีอยู่แล้วแต่ว่าผมอยากหาประสบการณ์เล่น
เอาเพื่อเพื่อนมีคนเพื่อนจะเข้าด้วยไหม
เพื่อนมีทั้งหมดห้าประมาณหกเจ็ดคนนะครับ
โอเค
แต่ว่าที่อยู่ตอนนี้มีสามแล้วก็เดี๋ยวอีกคนนึงกำลังน่าจะแต่งตัวอยู่ครับ
ได้ได้
บินเข้ามา
ได้ได้โอเคงั้นเข้าไปโอเคได้ได้ผ่านผ่าน
ครับผมคนนี้ก็เพื่อนผมครับ
คนนี้เพื่อนเองอีกด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ข้างหลังคนท้ายด้วยครับกางเกงช้าง
ไหนเอาเอาเพื่อนเพื่อนเองมาอีกโอเค
นะครับเนี่ยครับ
เพื่อน
นะครับเดี๋ยวรอยคนไปนะ
อีกคนนั้นเราก่อนอีกสองคนนี้ชื่ออะไรนะคนคนเสื้อน้ำตาลก่อนเลย
เสื้อน้ำตาล
ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อกัดครับ
กัดอายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุสิบเจ็ดครับ
เพื่อนกัน
ใช่ครับใช่
โอเคฟาร์มตลอดไหมคือหรือฟาร์มกับเพื่อน
เลือกกันเลยครับผมผม
สามคน
มันทำสี่ครับ
โอเคสี่คนนี้ชื่ออะไรเนี่ยเก่งช้าง
ไดโนครับ
ไดโนอยู่เพื่อนกันเหมือนกัน
ใช่ครับ
โอเคไดโนโอเคเข้าไปรอเลยเราให้เบอร์คนชื่อโกเลยสามคนโอเค
ครับผม
เดี๋ยวพี่จะไปขึ้นกระสวัสดิการละอันนี้ใครเนี่ยได้แล้วนี่
ครับเฮีย
เออไปรอนู้นดิไปรอนู้นดิ
เฮียเบอร์อะไร
โอเคครับเฮีย